ถ้าหากออนจำเป็นต้องเลือกนะคะ ออนไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในกลุ่มนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าออนอยากจะขอเลือกผู้นำทางศาสนาทุกๆศาสนา เพื่อเสริมสร้างโลกใบใหม่ โดยการใช้ความเชื่อและความศรัทธา หล่อหลอมเป็นพลังแห่งความดี เพราะออนเชื่อว่าถึงแม้ว่าศาสนาแต่ละศาสนาจะมีหลักคำสอนที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทุกศาสนาสอนเหมือนกัน นั่นก็คือสอนให้พวกเราทุกคนทำความดี ซึ่งความดีเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งชาติกำลังต้องการ เพราะความดีเป็นบ่อกเกิดของอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสามัคคี และความรักความสามัคคีนี่เลยค่ะ จะเป็นพลังที่ทำให้เราช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคต่าง ๆ ไปได้ เอาความดีเป็นแก่นกลางในชีวิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาแรงกายเป็นกลไกภายในตน นี่แหละคนมีคุณค่าราคางาม ขอบคุณค่ะ
เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร เอ๋ยหรือไทยห่วงหา โอ้ เจ้า เอ๋ย